ก็มีนะโยมทองม้วนก็มีนะเชิญแวะได้เลยนะจ๊ะทางเดินไปทางห้องน้ำนี่แหละจะเจอร้านค้าอยู่นั่นแหละโยม
สุชาติพาทัวร์นะครับ เรามาอยู่กันที่ อู่ทองนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ กับ วัดเขาพระ นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามี
อ่าลอตเตอรี่ก็ข้างล่างเสียงโชคเสริมชะตาโยม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรมั่งนะครับ ที่เราจะมากราบไหว้ เดี๋ยวเชิญเลยครับ
มีอยู่ข้างล่างนะโยมนะ อาเจริญพรจ้าโยมขึ้นมาเลยจ้า
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้านะครับ เดือนนี้เขาจะมีงาน ประเพณีงานลอยกระทงนะครับ
ยี่แปดขั้นจะโยมขึ้นไปยี่แปดขั้นขอพรหลวงพ่อสั่ง พอถ้าถ้าโยมขึ้นไม่ไหวข้างบนร้อยกว่าขั้นเราก็ลงมารถขึ้นไปก็ได้นะจะยอดเขาเลยนะจ๊ะ แต่โดยมาโดยมากโดยมาถึงนี้ก็ต้องขอพรกับหลวงพ่อสั่งก่อนเคยไหว้ที่อื่นจ้ะ
อันนี้คือชั้นแรกนะครับ ถ้าจะขึ้นข้างบนนะครับร้อยยี่สิบแปดขั้นนะครับ
เอาลงมาแล้วโยมเนาะ
เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปพร้อมกันนะครับ
ขึ้นไปไหว้ขอพรหลวงพ่อสั่งแล้วมีแต่ความสุขความสบายโยม
กับบรรยากาศ วัดเขาพระอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
ไม่เคยไข้แล้ว
อันนี้ก็คือ
อันนี้เข้าไปไหว้เลยของเราขึ้นมาได้โยมเออสาธุสาธุ
ชั้นแรกนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น ข้างบนดูนะครับ
แก้ปีชงของนักษัตริย์ได้เลยนะโยม
ครับเดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปดูครับ
ถามอยู่นี่นะมีปีมะเมียมีวอกชะตาจอคน อาชงปีไหนก็ว่าใส่ปีนั้นเลยใจโยม อ่าโยมอันนั้นน่ะ ทำบุญแก่ปีชงนักกษัตริย์โยมได้โยมไปใส่อาจารย์สาธุแต่นี้เลยโยม จ้ะเออสาธุนี่เอาโยมไป
อ่าอันนี้จะเป็นธรรมชาติมากนะครับ
หลวงพ่อคุณนะ
ผมแนะนำนะครับ ถ้าจะมาเที่ยวนะครับ
นี่ทำบุญให้วัด
มาเสาร์อาทิตย์นะครับจะเป็นธรรมชาติที่ดีมาก
จะ มาจากไหนโยม จะทำบุญแก้ชง ของนักษัตริย์นี้ที่สังบุญได้นะโยมนะเกิดปีไหนก็ปีนั้นไปทำบุญได้ปีใหม่
อันนี้คือชั้นสองนะครับ เดี๋ยวจะมี
ขอพรว่าวันไหน
เป็นพระพุทธไสยาสน์นอนอยู่นะครับ
ผมไหว้เลย อาจจะเรื่องพรโยมนะ ขึ้นยี่สิบแปดขั้นจากขอพรหลวงพ่อสังโยมนะ ได้อนุโมทนาได้ ขอขอพรแข็งแรงที่คำของถ้าโยมขึ้นไม่ไหว โยมก็ลงเอารถขึ้นไปข้างบนก็ได้นะโยมนะ เอารถขึ้นไปได้นะประมาณสักห้านาที
ข้างในน่าจะเป็นพระเก่านะครับ พระเก่า
ขึ้นไปข้างบนนะเออบรรยากาศดี
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้วยกันนะครับ
เราไม่ต้องรู้จักไปข้างนอกเราวิ่งเหรอแต่เป็นที่รีว่าเราก็เลี้ยวขวาไป ขึ้นไปก็เออเราเดินไปก็เจอขึ้นไป โยม อาน้ำเย็นทานได้เลยโยมนะตักได้มาเลยจ้า ไปทานให้ญาติโยมนะ จากพิพิธภัณฑ์ก็เดินเลี้ยวขวาไปเลยห้าร้อยเมตรโยมศาลาสวดมนต์นะจ๊ะ อ่าโยมพอก็นะโยมนะ ได้ขอพรกับหลวงพ่อสารแล้วก็สบายแล้ว บ้านแล้ว ไม่ได้ไม่จนรวยอย่างนี้เลย จ้าจ้าอะไรสู้รวยไม่ได้ เออ ถ้าสุขภาพแข็งแรงทำบุญถ้าเราสุขภาพแข็งแรงถ้าเรารวยด้วยโอ้สบายมากโยม ถ้าเรามีเงินเราร่างกายเราไม่สมบูรณ์ก็เหมือนเดิม ถ้าเราร่างกายสมบูรณ์ไม่มีเงินก็เหมือนเดิม จ้า ไปค่าน้ำค่าไฟกันญาติโยมเอ้ยอย่าลืมนะวันที่ยี่สิบเก้าลอยกระทงสวรรค์ วัดเขาพระในวัดเป็น เป็นวันที่สองพฤษภา
อันนี้เดี๋ยวผมจะขอพรหลวงพ่อนะครับ
ได้มาเที่ยวลอยกระทง ได้ลอยแม่น้ำไปรู้รู้โป่งลอยนะจ๊ะ อ่าจะเดินพรโยมเดินขึ้นไปเดินมาข้างล่างนะจ๊ะ ดอกไม้ธูปเทียนอยู่นั่นนะจ๊ะ ไม่ได้รถขึ้นโยมเลย มาโยมขึ้นมาเลยโยม ยี่สิบแปดขั้น ยี่สิบแปดขั้น ขอพรหลวงพ่อสั่งขอขอได้สมบัติที่สถานขอ ขอให้มีสุขภาพมีเตา มีบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ มีถ้ำตกอะไรเย็นข้างบนลูกบนบนเลยจ้ะไหว้ข้างบนเลยจ้ะ ไหว้ขอพรกับหลวงพ่อสั่งก่อนก็ลงมาล่างนะจ๊ะ ขึ้นไปเลยโยมจะได้เห็น มีความมีของด้วยโยมนะ ไหว้เป็นไว้โยมนะน้ำเย็นอยู่ข้างล่างทานได้เลยนะ มาแล้วแล้ว
อันนี้เราเดี๋ยวเราก็จะปิดของที่
ไหว้เสร็จเรียบร้อยหายป่วยหาย
รอยพระบาทนะ
ไข้หายจนรวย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  จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรจ้าอาตมาไม่เท่าไหร่ ลูกมาให้ทำ เอาไปหมดแล้วโยมตั้งแต่นั้นเป็นโยมเอาไปหมดแล้ว
อันนี้คือบริเวณชั้นสองนะครับเดี๋ยวจะมีขึ้นไปอีกร้อยยี่สิบแปดขั้นนะครับข้างบน
ประมาณก็ อาจจะเริญพรยี่สิบท่านยี่สิบแปดท่าน